ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตแบบไหน ทำงานไม่ได้หยุด หาเงินเพื่ออนาคตที่ดี จนอาการป่วยมาเยือน สุดท้ายไปหาหมอ เงินที่คุณหามาต้องเสียไปเท่าไหร่กับการรักษา มันคุ้มไหม อยากมีชีวิตสดใส ทำไมต้องจ่ายเป็นแสน ชีวา หนึ่ง ขวดมี สี่สิบ แคปซูล ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ หนึ่ง แคปซูล ราคาเพียง สิบเก้า บาท วันละ สิบเก้า บาท แพงไปไหม กับสิ่งที่คุณจะได้ ผักเชียงดา ในชีวา เป็นออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองโดย ยู เอส ดี เอ จากสหรัฐอเมริกา และยุโรป เป็นสายพันธุ์พิเศษ เก็บเกี่ยววัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน เวลาในการเก็บเกี่ยวเป็นช่วงเช้าตรู่ของทุกวัน เป็นเวลาที่สารสำคัญออกมามากที่สุด และที่สำคัญเราเก็บแค่ยอด หก ใบแรกเท่านั้น สายพันธุ์ชีวาเป็นสายพันธุ์พิเศษ คิดค้นโดยทีมนักวิจัย มีสาร gymnemic acid มากที่สุด มาตรฐานการผลิตผ่านการรับรองโดย จี เอ็ม พี มั่นใจได้ว่าสินค้าของเรามีอย.รับรอง ออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แล้วดักโรคร้ายด้วยชีวา ออกกำลังกายให้เลือดสูบฉีด พักผ่อนให้เพียงพอ ความสุขจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยความหวังดีจากชีวา